อยากขายของได้ต้องทำยังไง อี พี ที่ สิบเก้า ความเชื่อแบบผิดๆ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับกูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ วันนี้ก็ มาพูดเรื่องของความเชื่อแบบผิดๆนะครับ ที่ผมเชื่อได้เลยว่าคนที่เข้ามาสร้างรายได้กับ TikTok และอยากหาเงินกับ TikTok เนี่ยเข้าใจผิดนะครับ เข้าใจผิดเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง หนึ่งเลยนะครับ หลายๆคนมักจะบอกว่าเราจะต้องมีเพื่อนเยอะๆนะครับ เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ขายของได้ อันเนี้ยเป็นแนวความคิดที่ผิดนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณไปที่ห้องผู้จัดคนไหนแล้วเขาบอกว่าจะต้องมีเพื่อนเยอะๆผู้ติดตามเยอะๆให้คุณรู้ไปเลยว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นกลยุทธ์เพื่อเขาจะให้คุณเนี่ยอยู่ในห้องเขานานๆ เขาอาจจะได้เรื่องของการโยนเหรียญบ้างอะไรบ้างนะครับ จากคุณหรือว่าคุณไปสร้าง จำนวนผู้เข้าชมอยู่ในห้องเขา ก็เลยมีคนเข้ามาดูช่องเขาเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่มีเพื่อนเยอะๆนะครับ ไม่ได้ช่วยให้คุณขายของได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณเข้าใจผิด สองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆเนี่ยเวลาเป็นมือใหม่เข้ามาใน TikTok เนี่ยจะ เข้าไปอยู่ในห้องกิจกรรมเนาะที่เขาทำกิจกรรมแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนโยนเหรียญกัน อย่าไปทำกิจกรรมเพิ่มเพื่อนนะครับ อย่าไปทำกิจกรรมโยนเหรียญ และไม่แนะนำให้ไปโยนเหรียญตามห้องกิจกรรม แล้วก็ไม่แนะนำให้ไปโยนเหรียญตามห้อง พี เค นะนะครับ แต่เป็นถ้าใครเป็นสายไลฟ์สดเพื่อทำกิจกรรมคุณไปทำได้ แต่ถ้าใครเป็นสายขายผมไม่แนะนำ เพราะว่าการที่คุณไปโยนเหรียญในห้องกิจกรรม การที่คุณไปโยนเหรียญในห้อง พี เค เนี่ย คุณจะได้เพื่อนที่ไม่มีคุณภาพมา พอคุณได้เพื่อนที่ไม่มีคุณภาพมา เวลาคุณทำคลิปลงคลิปเนี่ย มันไม่มีลูกค้านะครับที่จะคลิกสั่งซื้อสินค้ากับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำคลิปสเปะสปะเล่นไปนู่นนู่นนี่นั่น มันจะมี เพราะฉะนั้นมันไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย เพราะฉะนั้นการที่คุณไปอยู่ตามห้องรับเพื่อนเพิ่มเพื่อนตรงเนี้ย ไม่ถูกต้องนะครับ และอย่างหนึ่งการที่นะครับ ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ สามเลยก็คือผู้จัดมักจะบอกว่าเอ่อเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้นะครับ ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในห้องเขาเนี่ยคือเพื่อนคุณภาพของของของคุณด้วย อันนี้คือผมต้องบอกกันเลยว่าเป็นความคิดที่ผิดนะครับ เพราะเพราะให้คุณสังเกตง่ายๆเลยเวลาคุณทำคลิปเนี่ยคนเหล่านี้ไม่เคยมากดใจให้คุณ คนที่เขามากดใจให้คุณส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่คุณไม่รู้จัก หรือว่าคุณไม่ได้ไปติดตามหรือเขามาตามคุณ แต่เป็นคนที่ เอ ไอ นำส่งไปแล้วมันมีคนมากดตาม กดติดใจแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณจะนะครับเอ่อ มีช่องที่เป็นคุณภาพของคุณเองได้เนี่ยนะครับ คุณจะต้องทำคลิปในช่องของคุณเอง ไลฟ์สดในช่องคุณเอง ไลฟ์สดต่อเนื่องยาวนาน ไลฟ์ไปทุกวันครับ อยากขายของนะครับ ไม่มีผู้ติดตามคุณก็ไปสมัคร seller เอานะครับ seller ยังสมัครได้อยู่ แล้ว TikTok เขาไม่ได้ห้ามนะครับว่าไม่ให้สมัคร seller เพื่อทำนายหน้า โอเคไหม เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับ อันนี้มันเป็นแนวความคิดที่ผมเชื่อว่าเป็นเป็นความเชื่อแบบผิดๆนะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆไปหลงเชื่อ แล้วก็ทำให้ช่องตัวเองพังนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ